สวัสดีค่ะ นี่ช่องน้องเชอแตมนะคะ วันนี้พาน้องเชอมา เอ่อทำบุญนะคะ อันนี้ที่วัดศรีสรรเพชญนะคะ น้องเดินไปโน่นแล้วค่ะ เมื่อสักครู่เราไปกราบพระมงคลบพิตรมาแล้วนะคะ แล้วก็มา เดินวัดพระศรีสรรเพชญกันต่อ ตอนนี้เวลาเย็นแล้วนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ แดดร่มแล้ว อืม สวยมาก โอ้ โอ้ สวยงดงามมาก ความเก่าที่สวยงาม อู้ <laughs> เชอเดินไปโน่นแล้วนะคะ ไม่ได้เดินนะคะ วิ่ง โอ้ กว้างใหญ่ เดินชมรอบๆนะคะ โอ้ โอ้ลมเย็น เสแตมเสแตมไปไหนอะ ไล่นก ไล่นก ไปแล้วเดินตามพ่อแล้ว อืม เจอน้องกระรอกนะคะ <laughs> วิ่งดุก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 นี่นี่นี่น้องกระรอกค่ะ <laughs> เจอกระรอกหลายตัวมากเลยค่ะ
ต้นไม้เยอะ
<laughs> พยายามจะเดินให้ทั่วนะคะ อืม
เราจะตามไหว้ก่อน เราเข้าไปดูแบบ
อืม
บรรพบุรุษเราเก่งเนาะ
อันนี้สมบูรณ์มาก
ใช่ใช่ แน่นมาก
อืมแต่ก็มีเอียงเอียงอ่ะห้าหกร้อยปีละ
อืม อืม
นี่น่าจะเป็นพระประธานนี่
คนทำเนาะกว่าจะเสร็จแต่ละอัน
มา
มา
อืมต้องมาหลอม
สุดยอดฝีมือ
เขาต้องมาเผาอิฐแดงด้วย
สาธุ
อืม
โอ
เนี่ย
้
ธุ
โบราณมาก
อืม
นี่ครับเต็มเลย สาธุ
ขนลุก
อืม
โอ้ พระ เออ
บรรพบุรุษเราเก่งมากเลยลูก
ยิ่งใหญ่ไพศาล
โอ้โห ใช่ โคตรจะแบบรุ่งเรืองอะ
ไม่น่ารุ่งเรืองเลยนะรวยมากอโยธยา
ใช่
อืมโอ้โห มุมนี้สวยมากเลย
โห เออ สวยนะตัวเอง
เออมุมนี้สวย
จะตามมานี่
อืม
No don't have this area. นี่เด็กทำอะไรอ่ะ เด็กทำอะไรอ่ะ
<chuckles> แม่เชอแตมเดินตามพ่อกับแม่ไปค่ะ ไปไปไป โอ้ สวย เชอแตมไหว้พระไหว้พระสาธุน่ะพระข้างหน้าเห็นเปล่า เออสาธุ
อืม
สาธุ อันนี้เสมา
เออน่าจะใช่นะ
อืม
แต่เป็นหิน เป็นหินแกะสลัก
เออ
วันนี้เขาพยุงไว้เนาะ
อันนี้เขาค้ำเออ
จะล้มเนาะ
ใช่
ตามกาลเวลา
อยู่เดี่ยวๆด้วยไงอืม
ตามกาลเวลา แสดงว่าตรงนี้เป็นโบสถ์สินะมีเสมาเนาะ
อืมอืม
โบสถ์เล็กๆเนาะ
<laughs> เชอแตมเรียก เชอแตมไหว้พระยังคะ นี่นี่ทางซ้ายทางซ้ายค่ะ เชอแตมทางซ้ายนี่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 
พระด้วยนี่สาธุพระเร็ว
เร็วสาธุสาธุสาธุ
นู่นสาธุพระเร็ว
เออสาธุนี่นี่นี่สาธุ อ่ะไปไปค่ะไปค่ะ
จะเอาจะ
อ๋อจะเอากระเป๋าอ่ะไปค่ะไปไป
เอ้ยจะไปหนักไว้
หนัก <laughs>
ไปไป
สวัสดีค่ะ นี่ก็พาน้องเชอมา วัดมหาธาตุนะคะ โอ้ สวยแล้วก็ใหญ่ เหมือนวัดพระศรีสรรเพชญเลยนะคะ อืม อืม
มานี่มานี่เชิญนะ
เชอแตมนี่นี่นี่มาไหว้นี่เร็ว
เสียงพระอยู่นี่เชิญนะ
เชอแตมมาดูเร็ว มาเร็วสาธุสาธุ
ไปเดินตามพ่อไป
เสียงพระอยู่นี่ หนู มาทางนี้
เชอแตมมานี่เร็ว อ๋อ
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูป
นี่วัดมหาธาตุนะคะ อ๋อ
อย่างนี้ลูกไหน ทางนี้ เดินย้อนสอนมา โน้ อู้ มีแต่บูด้าเนี่ย บูด้าเต็มเลย
อืม โอ้มุมนี้สวย
อืมอากาศดีพอดี
อืม ไปเร็วไปเร็วเชอแตมมาเร็ว
เดินไปลูก
สวยจริงๆอืม
เอานั่งก่อนเหรอ
<laughs> หมดแรง
ไปเร็วไปเร็ว
ขากางเกงคือดำหมดแล้ว
อ่ะเลิกเลิก อ่ะมาไหว้พุทธานี่เลย
มามาไหว้พระกัน
อ่าอ่าได้มาเสร็จไหว้พระก่อน มาลูกมาสาธุแล้วลูกมา
พระองค์นี้สมบูรณ์
อืม
เออ ไป
โอ้ โอ้ มาน้องเชื่อมาเร็ว อากาศดี โอ้ อืม อืม
วัดนี้เขาจะ
กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะคะ อันนู้นป้าบึงพระรามตรงนู้นอะ
วัดอะไร
บึงพระรามอะที่เราผ่านมา
อ๋อ เออเนาะ
มาลูกมา
สูงเนาะ
อืม
เห็นหมดเนาะ วัดใกล้ๆ
มานี่ไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวพ่อพาไปเล่น
อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเร็วไปดูดิมีไอติม ไปดูดิมีไอติมกินปะ ไอติมมีปะไปแล้ว ถามพ่อมีไอติมไหม มีไอติมไหมคะ ไปตามพ่อไป
โอ้ไม่ต้องวิ่ง มันลงนะ
อืม
คือไม่ไหวหรอก
<laughs> น้องเชอ
สามสองหนึ่ง เชอง่วง
วันนี้ เออ
เดินเยอะเพลียแดดเพลีย่ทุกอย่าง
ใช เว้ยวันนี้กี่วัดเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ สี่วัด
ได้เวลาละ
อืม
ตอนแรกเหมือนฝนจะตกนี่
เริ่มง่วงเริ่มเพลีย
แดดมา
น้องเริ่มง่วง เริ่มเพลียแล้วนะคะ <laughs> เดินเยอะ
วันนี้ยังไม่นอน
อืม แล้ววันนี้ยังไม่ได้นอนด้วย เออ นั่งพักก่อนเนาะ
ถ่ายเสียง
สาธุ
อ๋อมีพระนั่งอยู่เนาะ
อืม ไปค่ะเชอแตม วันนี้ทัวร์วัดสี่วัดเลยนะคะ
วันนี้คลิปนี้คอมพลีทแล้ว
<laughs> ไปน้องเชอ น้องเชอสาธุ น้องเชอสาธุ
เอาตุ๊บไม่ไหวแล้ว
<laughs> แล้วกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ น้องเชอบ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เอ๊ะ ยิ้มยิ้ม
น้องเชอ
ขอบคุณที่รับชมน้องเชอนะคะ น้องเชอเหนื่อยมากเลยค่ะ วันนี้ทัวร์สี่วัดนะคะ
ทั้งแดดทั้งโอ้โห
ตั้งแต่เที่ยงนะคะ
โอ้โอ้บังแดด
<laughs> โอ้โหโอ้โห บ๊ายบายค่ะ